สวัสดีจ้า ยายก๊อกแชนแนลเด้อจ้า ยายก๊อกพามาเบิ่งอันบ่อปลายายก๊อกจ้า มื้อนี้นะจ้า สงสัยแล้วได้เบิ่งเมิดมื้อแล้วจ้า มื้อนี้นะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ลงไปแล้วคลิปหนึ่งว่าอัน 7 โมงกว่าก็น้ำโซลาร์เซลล์ก็ไหลแล้วเนาะจ้า แต่อันนี้หั้น 9 โมงกว่าค่ะ 9 โมงกว่านะ ปลานะขึ้นมาละตอนนี้นะ ปลาขึ้นมาดิ้นน้ำละ มันได้ยินเสียงน้ำมันละขึ้นมาดิ้นน้ำ มันคิดว่าฝนตกบ่เนาะ นั่นละ ยายก๊อกละมักมักนั่งเบิ่งแนวนี้ละ มันปลา เห็นปลา เห็นเพิ่นนะ เห็นน้ำ เห็นปลาอันนี้นะ โอ้ย ได้ความสุขหลาย ก็อย่าเฮออันพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้เห็นนำอะนะ อย่าได้เฮอได้ความสุขนำยายก๊อกเนาะ ยายก๊อกก็เลยมื้อนี้นะ สงสัยละอัปเดตเป็นช่วงๆ เด้อจ้า อย่าฟ้าวรำคาญเด้อ เฮามาเบิ่งยายก๊อกแหน่เด้อค่ะ เฮามามีความสุขนำยายก๊อกแหน่จ้า อันเฮามาเบิ่งอะได้ความสุขเด้อจ้า ได้ความสุข อันถ้าอยากเฮ็ดคือยายก๊อก ยายอันก๊อกก็ถามได้เด้อจ้า คอมเมนต์มาถามได้จ้า ยายก๊อกอันยินดีตอบทุกคำถามเลยจ้า ยินดีแนะนำจ้า อย่าเฮออันพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นทั้งหลายได้ความสุขคือยายเนาะ ยายว่ายายได้ความสุขได้ ยายอยู่กรุงเทพฯ ยายก็ได้เห็นน่ะนะ ถ้าอันอยากเฮ็ดตาม อยากเฮ็ดเพนเลอกะสนเจอกะถามได้เด้อจ้าเด้อ ยินดีเด้อ ยายยินดีบอก ยินดีตอบทุกคำถามเลยจ้า เห็นบ่จ้าปลานะจ้า เห็นปลาแล้วเด้อจ้า ปลาขึ้นมาลอยอันดิ้นน้ำ อันน้ำโซลาร์เซลล์มันไหลลง อันมันดังจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ ปลานึกว่าฝนตกบ่เนาะจ้าเนาะ มันก็เลยขึ้นมานะ ตอนสายๆ กว่านี้แบบแห้งหลายค่ะ ปลามันขึ้นมานะ ตอนนี้ยังขึ้นมามีหลายกะด้อจ้า เดี๋ยวยายก๊อกจะอันอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อ ยายก๊อกจะอันเห็นปลาหลายๆ ยังละอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งเด้อ เบาะช่วงเวลา พอมาช่วงเวลานี้นะ ปลาขึ้นมานะส่ำนี้ ช่วงเวลานี้นะน้ำไหลนะนี่นะ ช่วงเวลานี้นะน้ำหยุดนะนี่นะจ้ะ มื้อนี้หั่นมาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ยายก๊อกก็ละอัปเดตเท่าแบบนี้ละจ้า เพราะว่าอันไม่ได้ผลือ อันมาอัปเดตก็อัปเดตอันโซนเจ้าของแน่เนาะ อันบ่อปลาเจ้าของแน่เนาะ อันคันได้ยายก๊อกได้เมืออยู่บ้านนะ ยายก๊อกละถ่ายให้เบิ่งทุกซอกทุกมุมของโซนยายเลยละจ้ะ ตอนนี้ยายก๊อกยังไม่ได้เมืออยู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้ายายก๊อกเมืออยู่ อันจบเจอแล้วยายก๊อกละถ่ายมาให้เบิ่งอัปเดตให้ทุกมื้อคือว่านี่ละ แนวนี้ละจ้ะ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดติดตามยายแหน่เด้อ กดนิ้วโป้ให้ยายแหน่เด้อ กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้ยายแหน่ หั่นเพิ่นยายอันอัปเดตอันคลิปต่อไปก็ยังละไปเตือน ไปเตือนก็ โอ้ เฮามาเบิ่งยายนี่จักหน่อย มาเบิ่งบ่อปลายายแหน่เนาะ มาเบิ่งปลายายหลายแต๊ เพราะว่า เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า